ว่าการขุดสระในสวนหรือยกร่องเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ในการเกษตรนั้นมีมานานแล้ว แต่ทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริเกิดขึ้นจากการทรงคำนวณอย่างละเอียดถึงปริมาณการใช้น้ำของพืช อัตราการระเหยของน้ำให้สัมพันธ์กับระบบการเติมน้ำจากอ่างขนาดกลางและอ่างขนาดใหญ่ ทรงกำหนดหลักเกณฑ์เฉลี่ยว่าจะต้องมีน้ำใช้ในการเพาะปลูกระหว่างฤดูแล้ง 1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ สำหรับพื้นที่เพาะปลูกเกษตรทฤษฎีใหม่ 10 ไร่ จึงต้องสำรองน้ำไว้ถึง 10,000 ลูกบาศก์เมตรจึงจะเพียงพอ เมื่อขุดสระบนพื้นที่ 3 ไร่ลึก 4 เมตร น้ำที่เก็บไว้ในสระยังระเหยอีกเฉลี่ยวันละ 1 เซนติเมตร ในปีหนึ่ง ถ้าฝนไม่ตก 300 วัน ระดับน้ำในสระจะลดลงถึง 3 เมตร ทำอย่างไรจึงจะป้องกันการระเหยให้ได้มากที่สุด
ขุดน้ำมาหนึ่งสระควรจะลึกเท่าไหร่คำนวณมาพระองค์ท่านคำนวณเอง ระเหยวันละกี่มิล ลมพัดมาทำให้เร่งการระเหยเท่าไหร่พระองค์ท่านสั่งให้ปลูกต้นไม้รอบสระ เพื่อป้องกันการระเหยของน้ำไม่ให้มันรวดเร็วให้จากแดดก็ลงมาพยายามพรางรอบสระให้ใส่วัชพืชน้ำให้ใส่ ต้นกระเฉดต้นอะไรป้องกันการระเหยของน้ำให้น้ำนี่มีประโยชน์มากที่สุด
รากฐานของแนวพระราชดำริเรื่องทฤษฎีใหม่ จึงเป็นงานพัฒนาที่มาจากการทรงคำนวณทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อน แต่ทรงแปลเป็นหลักปฏิบัติง่ายๆสำหรับเกษตรกร
ผมก็ฟังจากในหลวงว่า14ไร่เนี่ยเริ่มทำแปลงทฤษฎีใหม่ได้แล้วผมดูโทรทัศน์ดูอะไรเป็นประจำเพราะว่าผมรู้ว่าจะต้องแบ่ง30 30 30ไง ผมก็เริ่มให้ทีเขาเลยคือว่าให้เขามาทดลองให้ทำให้เขามาลงทุนผมจะคนปฏิบัติ
แปลงทดลองเกษตรทฤษฎีใหม่บนพื้นที่ทดลอง 15 ไร่นี้ เมื่อปลูกข้าวไป 5 ไร่ ทำสวนทำไร่ 5 ไร่ และขุดสระน้ำไปอีก 3 ไร่ ก็ยังมีพื้นที่เหลืออีก 2 ไร่สำหรับสร้างที่อยู่อาศัย ถนน ทางเดิน และกิจกรรมเสริมอื่นๆ สามารถนำมาใช้เลี้ยงสัตว์เพื่อเป็นอาหารหรือเป็นแรงงาน และเพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์ได้สูงสุดตามหลักการทฤษฎีใหม่ สัตว์ที่เลี้ยงควรเป็นชนิดที่กินผลผลิตจากพื้นที่เพาะปลูก จะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ขณะเดียวกัน มูลสัตว์สามารถแปรสภาพเป็นปุ๋ยบำรุงดินสำหรับพื้นที่เพาะปลูกต่อไป หรือแม้แต่เป็นอาหารให้แก่สัตว์น้ำในบ่อส่วนตัวที่ขุดขึ้นก็ได้
ชาวบ้านเขาอาจจะลดต้นทุนในการผลิตได้โดยการใช้ปลวกมาเลี้ยง ใช้หอยเชอรี่ที่เป็นศัตรูข้าวมาเลี้ยง พอ3 เดือนปลามันโตเต็มที่นะ อีกสมมติบ่อมี600ตัวเนี่ย3 เดือนมันโตเต็มที่นะ300ตัวเอาใส่ช่องฟิตเลย ช่องฟิตของชาวบ้านก็คือไหปลาร้า
ตามแนวรั้วหรือพื้นที่เล็กๆก็สามารถใช้ปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อเป็นอาหารในครัวเรือน
ส่วนมากเกษตรกรมันจะใจร้อนนะแต่ก่อนผมก็คนหนึ่งเลย เคยจิตใจเล่าร้อนอยากได้อะไรก็อยากได้นะครับ แต่มาคิดดูแล้วก็ ถ้าเราใจเย็นๆนี่ มันจะดี เพราะว่าการปลูกต้นไม้การทำอะไรนี่เหมือนกันกับเลี้ยงเด็กเลยครับ
ทฤษฎีใหม่เกิดขึ้นจากพระราชดำริที่ทรงแนะนำวิธีปฏิบัติแก่เกษตรกรซึ่งมีฐานะยากจน และมีที่ทำกินน้อยในการจัดการกับสิ่งที่ตัวเองมีให้สามารถพออยู่พอกิน ไม่ต้องเสี่ยงกับความอดอยากได้ก่อนเป็นอันดับแรก และสิ่งที่จะสร้างหลักประกันดังกล่าวได้คือการปลูกข้าวไว้กินโดยมีน้ำสำรองจากน้ำฝน สองปัจจัยหลักนี้เอง ที่ทฤษฎีใหม่ต่างจากเกษตรผสมผสานทั่วไป
ถ้าพูดเรื่องเงินแสนเงินล้านมันก็หายากหน่อยถ้าเงินพันเงินหมื่นนี่มันก็ได้ตลอดนั่นแหละครับ ทำเศรษฐกิจพอเพียงถ้าแบบว่าไม่อดอยู่อดกินครับ
แม้ว่าหลักการของงานเกษตรทฤษฎีใหม่ ดูเหมือนเป็นแนวคิดง่ายๆ คือสร้างความพออยู่พอกินที่เหลือขาย แต่เมื่อมองให้ลึกซึ้งแล้ว ทฤษฎีใหม่เป็นทั้งศาสตร์เพื่อปากท้องและงานศิลปะบนพื้นที่ดิน ประสบการณ์และความชำนาญจะทำให้เกษตรกรเรียนรู้ที่จะคิด ออกแบบวิธีการใช้ที่ดินเหล่านั้นได้อย่างหลากหลาย นายเคียนศรีแสนเคยเป็นหนึ่งในผู้ทำไร่เลื่อนลอย แต่เมื่อเกิดกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ในโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยบางทรายตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จึงสมัครใจเข้าร่วมโครงการด้วยความเชื่อว่าจะสามารถยุติการร่อนเร่ของตัวเอง ซึ่งทางเลือกของเขาครั้งนี้ส่งผลดีแก่พื้นที่ป่าธรรมชาติไปในตัว
พระธรรมบดีเปรมบอกว่า ถ้าชาวนาทำนาไม่ได้ผลเนี่ยนะ คนที่อยู่ใกล้กับภูเขาเนี่ยก็จะไปตัดไม้ทำลายป่า เพื่อที่จะเอาไม้มาขายและซื้อข้าวกิน หรือ ไม่ก็ต้องให้ลูกไปขายแรงงานที่กรุงเทพ เพราะฉะนั้นข้าวเนี่ยคือความมั่นคงของชาตินะ
ชีวิตที่ลงตัวบนสภาพพออยู่พอกิน ก่อผลไม่เพียงเรื่องของปากท้องเท่านั้น แม้วิถีชีวิตก็ดูจะมีการเปลี่ยนแปลง
คนไปทำงานที่กรุงเทพเนี่ยถ้ามาเปรียบเทียบถ้ามาทำบ้านเรานี่ร่ำรวยครับ สมัยก่อนผมไปเป็นจับกังนี่จะเหนื่อยไม่ได้ ถ้าเหนื่อยเขาไล่เลิกเลย
แม้ทั้งเดี๋ยวนี้นะฮะวันที่23นี่อูกันดาเลเซโทสวาซิแลนด์อะไรก็จะมาพวกแอฟริกานะ จะมาเอาโครงการทฤษฎีใหม่ไปทำที่ประเทศเขา
จากเส้นทางชีวิตที่เคยมุ่งปลูกข้าวเพื่อขาย ความสัมพันธ์ระหว่างชาวนากับพื้นดิน จึงเป็นเพียงหน้าที่ของการปักดำและเก็บเกี่ยว ปล่อยภาระเลี้ยงดูพืชผลไว้กับฝนฟ้าและปุ๋ยเคมี แต่เส้นทางของแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่ ผูกพันเกษตรกรเข้ากับพืชพันธุ์ธัญญาหารและสัตว์เลี้ยง ความกังวลถึงรายได้จากการขายข้าวยามสิ้นปีหมดไป เพราะเรียวใบสีเขียวที่เห็นเป็นหลักประกันความพอกินของครอบครัวตลอดปีหน้า พืชผักหลากหลายชนิดเต็มใจให้ผลผลิตที่พอเลี้ยงตัว และไม่แน่มันอาจนำรายได้เพิ่มเติมมาให้ก็ได้ สระเล็กๆได้อาศัยร่มไม้ใหญ่ที่ปลูกไว้เก็บผล บรรเทาเปลวแดดแรงของฤดูแล้ง ไม่ให้ต้องระเหยไปมากนัก นี่คือชีวิตใหม่บนผืนดิน ที่อบอวลไปด้วยการให้และการพึ่งพาซึ่งกัน เป็นแผนภูมิชีวิตที่เป็นสุขอย่างยั่งยืน ซึ่งพระเจ้าแผ่นดินพระราชทานให้แก่ชาวนาที่ยากจน
มีครับผมมีความสุขครับ <laughs> มาก็โอ้ผม มานอนที่นาผมก็ดู นกดูอะไรมาจี้จอกจอกผมก็มีความชื่นใจครับมาที่นาถ้าไม่มีอะไรเป็นแปลนท้องโล่งก็ไม่อยากมาเลยครับ ไม่มีสิ่งที่ดึงดูดใจเขาไม่อยากมา รู้สึก อิ่มใจครับ <laughs> อิ่มใจ ผมว่าไม่อด ไม่อดกินไม่อดไม่อยาก ปลาก็ไม่อด นาก็มีข้าว
เราไม่มีเงินสักบาทเดียวเราก็อยู่ได้นะครับเราไม่อดตายอยู่แล้วครับตามที่สิ้นใหม่ของในหลวงครับ เรามีปลากินมีข้าวทานมีผักที่ปลอดสารพิษที่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเรานะครับ
สภาพที่พ้นความกังวลของการพออยู่พอกิน ทำให้เกษตรกรหลายคนเรียนรู้ที่จะวางแผนการขายผลผลิตส่วนเกิน เรียนรู้ที่จะร่วมกันคิดร่วมกันทำกับเพื่อนร่วมหมู่บ้าน ความสามัคคีก่อตัวขึ้นโดยธรรมชาติในหมู่เกษตรกรทฤษฎีใหม่
มันจะต้องแก้โดยหลักการใช้เวลาโดย ทำแต่น้อยอย่าทำมาก ทำแต่น้อยอย่าทำมาก แล้วที่สุดก็ทำหลายๆอย่างให้มีความหลายหลากลงไป คือวันนี้เอาชนิดนี้มาขายวันพรุ่งนี้เอาชนิดนี้มาขายวันต่อไปชนิดมาขายมันถึงจะรอด
ยังว่าจะเลี้ยงกบนี่เนาะยาม ธรรมชาติมันป่ามันกบมันมีเฮาเอาออกแต่มันถูกมันขายไปได้ ถ้าเฮานี่เรามีแผนว่า กบเฮาต้องเอาออก ความที่มันนี่หนาวหลังจากนั้นเองเราจะได้ขายดีกิโลตั้งร้อยใหญ่แล้ว
พอฐานะดีขึ้นนะครับ และรอบๆอาจจะมีงาน ใกล้แหล่งและ โรงงานอะไรต่างๆเนี่ยนะก็อาจจะ เปลี่ยนเป็นไม้ยืนต้นนะฮะ แล้วก็ไป ร่วมกันเป็นสหกรณ์ นะคือ ร่วมทุนกันขายก็ไปขายรวมกันที่สหกรณ์แต่ที่